สวัสดีพี่น้องนะครับผม มาพ้อกันในรายการกินไปคุยไป ตามสไตล์คนอีสาน มื้อนี้บรรยากาศดีๆ อีกแล้วนะครับ มื้อเช้านี้ฝนตกเนาะตา
ครับฝนตก
ก็เลย พาตามากินแจ่วฮ้อนครับพี่น้อง แจ่วฮ้อนอีหล่าพากินแซ่บๆ นะครับผม กับน้ำจิ้มรสเด็ด มื้อนี้ผมใส่สูตรหมูนะครับ เป็นน้ำแจ่วฮ้อนสูตรหมูเข้มข้นนะครับ แซ่บคือกันนะครับผม แล้วก็มีน้ำจิ้มนะพี่น้อง แพ็คคู่ 170 บาท ส่งฟรีแบบโอนเด้อพี่น้องเด้อ สนใจสอบถามได้ที่พี่ปอโดยตรงนะครับผม หอมมาก หอมสมุนไพรดีๆ ตา ตาลาวมักกินอยู่แล้วนะครับ พวกประเภทอันเนื้อย่างหรืออิหยัง แต่ว่าบัดทีนี้ลองเอาแบบเป็นแบบแจ่วฮ้อนลองเบิ่งนะครับพี่น้อง 1 ขวดเนี่ยต่อน้ำ 500 ถึง 600 มิลลิลิตรนะครับพี่น้อง ใส่ลงไปเลย แต่ว่าขวดนี้นี่ 750 มิลลิลิตร กรอกใส่ลงไปนำครับ เพื่อเฮาสิได้น้ำจิ้มหลายๆ ที่มันเข้มข้นแน่นะครับผม นี่ หม้อมันใหญ่พี่น้องอาจสิมองบ่เห็นเด้อครับเด้อ ผมใส่บ่เบิดนะครับ สนใจเดี๋ยวสิเอาที่อยู่ให้นะพี่น้องเนาะ ติดต่อได้ที่พี่ปอโดยตรงนะครับ ของอีหล่าพากิน น้ำจิ้มนี่ก็เป็นน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนแซ่บนัวนะครับ มื้อนี้พาตามากินแหน่จักหน่อย พี่น้องอยากเห็นอันตาออกคลิปดูแล้ว โดนแล้ว แต่ว่าบ่มีเวลาจักเทื่อนะครับ เดี๋ยวเอาถือไว้ก่อน ผักเฮามีหลากหลายครับ ซื้อมาเป็นชุดครับพี่น้อง ซื้อมาเป็นชุดเลย กับหมูสไลด์เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรอมันฮ้อนก่อนนะครับเนาะ คน คน บ่ขุ่นจั่งใด ขุ่นอยู่เด้นี่ แล้วก็ใส่ผักลงไปนะครับพี่น้อง ใส่ มีข้าวโพด มีเห็ดเข็มทองนะครับ ตามความชอบเลย อันนี้สิแม่นเห็ดอัน เห็ดหอมเด้เนาะตา
เออ เห็ดหอม
แม่น นะ เห็ดหอมนะครับ อันนี้เป็นเห็ดหอม มีแครอท ใส่ลงไปตามความชอบนะครับ ผักหยังก็เสริมเข้าไป เอาใส่ลงไปก่อนนะครับ ขออนุญาตปรับระดับอีกแป๊บหนึ่ง นี่ แม่นบ่ นี่นะครับ ปรับระดับฮ้อนแล้วพี่น้อง รอจักหน่อย แต่ว่ามันฮ้อนเร็วอยู่หม้ออันนี้นะ แล้วก็หมูครับพี่น้อง เป็นหมูสไลด์เด้อครับเด้อ นี่ เป็นเนื้อหมูสไลด์ ใส่ <laughs> สไลด์แล้ว สไลด์แล้ว
เป็นตอนยาว
ถ้าเบิ่งมันสุกก่อน มันก็สิตอนน้อยๆ มันก็สิหดลงอยู่ เห็นบ่ครับ พี่น้องอาจสิบ่เห็นเนาะ เพราะว่ามัน โอ้ บรรยากาศดี
น่าเฮ็ดปากมันบานเนาะ
เข้ากับบรรยากาศ นี่ เข้ากับบรรยากาศมากพี่น้อง สุกเรียบร้อยได้ละ ตะเกียบเราอยู่ไส เดี๋ยวคีบให้ตาก่อนเนาะครับเนาะพี่น้อง แต่ว่าเส้นบ่ทันได้ใส่เทื่อ
บ่ใส่ก็ได้
โอ้ย นี่สามชั้นนี่ สามชั้นนี่แนวเรามักเลยพี่น้อง มักหลายนะครับตา มักหมูสามชั้น ลืมเอาทัพพีใหญ่มาให้ตาตัวละ เดี๋ยว ตักน้ำมันลงได้ไหม เดี๋ยวสิใส่น้ำจิ้มให้อยู่ น้ำจิ้ม บอกเลยว่า สูตรเด็ดมาก ซิมแล้วสิติดใจเด้ล่ะ อ่ะ ถือไว้ก่อนนะครับ
มันสิ
น้ำจิ้มนะครับผม
เล่ม
เข้มข้นมาก โอ้ย อ่ะ ส่ำนี้ก่อน บ่เผ็ด บ่เผ็ด แซ่บพอดี ซ้อน อ่ะ กินก่อนนอนเลยบาดทีนี่ ลุยลุย ลืมเอาซ้อนใหญ่มา ขออภัยหลายๆ พี่น้อง กูนะ บุ้ย แซ่บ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 
โอ้ มันบ่แม่นบ่ฮ้อนตัวละ
เพราะว่ากินมารอบหนึ่งแล้วหั้นนะ ก็สิว่าแซ่บครับ มาตักเอาแม่เป็ก
มาแม่ละ
โอ้ โอ้ โอ้
บ่ให้หยัง
สิเฮ็ดอีหยัง
ฮะ
ผัดกะเพรา
หอยหยัง
โอ้ เข้ากับบรรยากาศพี่น้อง เข้ากับบรรยากาศ เอากินบาดที่นี่ กิน
ส่งดีๆ ก่อน
ส่งให้มันเข้ากัน
เห็ดนี่แหละเนี่ยมันสิยำกรุบๆ มันก็นะ
เห็ดอันเข็ม แซ่บบ่ อันนี้ปิดไว้แล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมันสิฮ้อนนะครับ ซดน้ำบ่
หมดแล้ว ตักใส่อีก น้ำมัน
มัน
นัวอีหลีอะ
แซ่บเนาะ
แซ่บนำแจ่ว แซ่บนำพอ
ซึ่งน้ำนี่แหละแซ่บทั้งสอง เป็นเนื้อสามชั้นสไลด์ครับ
บักพริกมีบ่วะ
พริกหยัง
อยู่ต้นนั่นแหม
มีอยู่ดอกมั้งมี
มี
ปัด เข้มข้นมาก น้ำแจ่วฮ้อนก็เข้มข้น แม่นใส่กับน้ำ 750 มิลลิลิตรที่ผมถือมาเนี่ย สบายเลยครับ เข้มข้นอีหลี เอาเส้นบ่
ซดน้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> ผู้เฒ่า
เห็ดก็พลอยดีอยู่เนาะ เนื้อก็พลอยอยู่ เพราะว่ามันนั่นเป็นเนื้อสไลด์บางๆ หั้นนะ คักๆ พี่น้อง เข้ากับบรรยากาศ บ่ต้องใส่ตะเกียบดอก ใส่ช้อนนี่ตักเลย แต่มีแฮง <laughs>
โอ้ย ขออภัยเด้อ <laughs> จามนะนี่ คือกินนะ
หอม หอมเครื่องมัน เอาหยัง เห็ดบ่
ลองเห็ดหอมก่อน
แซ่บพี่น้องแซ่บ เบิดไป บ่ทันได้เบิด
พอแล้ว
เส้นก็บ่ทันได้กินอยู่ตา
อีกบ่ได้แล้วตา
เส้นก็บ่ทันได้กินอยู่ ถ้าซั่นน้องสิบ่ต้มต่ออีกหั้นนะ เดี๋ยวมันสิกินบ่เบิด
บ่ต้อง
แม่บ่อยู่ครับแม่ไปบ้านย่า ก็เลยบ่ได้ มากินนำกันโอ้บ่ใส่น้ำจิ้มก็ได้แหมพี่น้องบ่ใส่น้ำจิ้มก็แซ่บนัวแหม
นัวดีว่ะ
นัวแซ่บ
ราชภัฏหยังเนาะ
คันยายอยู่นี่ก็สิมานั่งนำนี่แหละพี่น้อง
อือฮึ
จัดจานบ่เป็นตากินปานใดดอก แต่ว่าแซ่บ แดดสิไล่เราอีหลีตา เออมันคือมาเร็วแท้ ตาบ่เอาแล้วว่าซั้นครับ
อืม
ย้านกินบ่เบิด โอ้มีแรง ซดน้ำแล้วมีแรงไหมพี่น้อง คันอากาศร้อนคือสิเหี่ยสัดเลย
<coughs> อืมอืม มันบ่แม่นมันก็เฮ็ดตอนยาวมันก็
อันใด
ม้วนๆใส่กันมันก็ตอนใหญ่ตัวบัด
หมูติ
มันก็ได้คำใหญ่ตัวหมู <laughs> อืม
หือ จักแหล้ว
อิหยัง
น้ำมัน แม่นเบิดบ่
อยู่กระทะนั่นล่ะคันมันเบิดน่ะ ถ้าอยู่ไส ถ้ากินอันนี้นำแหน่เด้อเนี่ย
เดี๋ยวจั่งลวก สิลวกไว้อยู่
ลวกให้มันนะ
ลวกไว้ให้แม่นำ
เส้นนี้ยังใส่ไว้ เดี๋ยวก็สิบ่เบิดอยู่นี่
แซ่บคักพี่น้อง
แซ่บมันแซ่บอยู่ผู้เฒ่าเนาะมันก็จั่งซี้ล่ะ
ผู้เฒ่านี่ต้องมีแนวซดน้ำเดะ
กินได้ส่ำนี้
กินได้บ่หลายปานใด
อืม อืม กินอันนี้นำเด้อ เฮ็ดหยังกินแซ่บๆเด้นี่
ผัดหอย
หอยหยัง
หอยอิหยังเจ๊เอเอามา หอยหยังหอยลายหรือหอยหยัง ปกติตาเลานี่สิมักเส้นแหมพี่น้อง ปกติตาสิมักกินเส้น แต่ว่ารอบนี้บ่ได้ใส่
พอแล้ว
พอแล้ว
ใส่เส้นให้กินบ่เบิดแล้ว
แฮ่งใส่เส้นแฮ่งกินบ่
จับหมูเอามาให้หลายโพด
กินหลายๆโลด น้ำจิ้มนี่บ่เปลืองครับ เพราะว่ามันเข้มข้นเราบ่จำเป็นต้องกินหลายครับ
ว่าแม่นอัน
บ่ต้องใส่หลายหั้นนะ
ว่ามันสิจุ่มแล้วไปจิ้มอีกเด้อ
บ่อันนั้นเขาเอิ้นอันจิ้มจุ่ม อันนี้เรากินคล้ายๆสุกี้อะนะ แจ่วฮ้อน สุกี้ จิ้มจุ่มก็ได้แล้วแต่เรา แล้วแต่เรามัก เรามักแบบใดเราก็กินแบบนั้น เอาอีกบ่
พอแล้วพอแล้ว
ส่ำกินก๋วยเตี๋ยวคนละถ้วย
อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ ผู้เฒ่าแซ่บ
แซ่บอีหลีครับ
อืม
บ่ได้เว้าเล่น
อืม
คักขนาด เดี๋ยวเปิดไฟไว้ก่อน เปิดอัน นี่ เดี๋ยวต้มไว้ต่อนะพี่น้อง ลวกไว้ต่อให้แม่กับน้องเพื่อกิน
แซ่บครับ
คือว่าเราสิ โอ้ต้มแล้วไปเทใส่หม้ออุ่นก็ได้ดอกเนาะ
อืม
เป็นสุกี้ไปเลย วางไว้โลด เรามีผักหยังเราก็เอาใส่ไปครับ โหระพอกโหระพา ผักบอกผักบุ้ง นี่เห็นยังอยู่นี่ อันนี้เราบ่ได้ใส่ให้ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับผมที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพี่น้องไว้ ณ ที่นี้นะครับเด้อนะครับผม เดี๋ยวบัดนี้ก็อิ่มแล้วล่ะนะครับ ต่างคนต่างอิ่มแล้ว แต่ว่า
เคยเห็นมันบ่วะ
ไป
อันนี้มันนอนอยู่กลาง
บ่เห็น
บ่เห็นเลยบ่ มันอยู่ต่ำบ่
มันต่ำโพด มานอนเบียด หมาก็มานอนเบียดอยู่นี่ล่ะพี่น้อง แพนด้า มักเบียดคนคือหยังนี่ ขออนุญาตใส่มือเด้อครับเด้อ มันเป็นตอนบางๆ นะครับ แต่ว่าแซ่บเด้เนาะ มักเด้จั่งซี้ เพราะว่าคันหนาหลายหางเทื่อกินหนาหลายมันหลายเฮาก็เลี่ยนเด้ เอาพี่น้อง เดี๋ยวสิปิดคลิปแล้วล่ะนะครับเนาะ เดี๋ยวมันสิยาวนะครับเนาะ จั่งใดก็ได้ ขอบคุณหลายๆ จั่งพบพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อ ในคลิปต่อไปครับพี่น้อง คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ
พี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ
ผู้เฒ่ากินนำ